สวัสดีครับตอนเราชมข้าสู่ข่าวท้องถิ่น NVT นครศรีธรรมราชนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่29มักมกราคม2558เหลือเวลา33.31 3 1 30, <38. S 2> วันที่1วันอาทิตย์ต้องบอกเพราะว่าอะไรครับเพราะว่างวดนี้นะครับนี่พูดเพื่อจะให้เกิดความโงสัยใช่ค่ะหลายคนสงสัยว่าทำไมต้องออกสัญจรสลากสัญจรมาที่นครศรีธรรมราชเพราะว่า สำนักง,งานสลากกินแบ่งรัฐบาลในต้องการให้พี่น้องประชาชนได้เข้าไปตรวจสอบเข้าไปดูการทํางานการออกสลากว่ามีการล็อกเลขจริงไหม ก็ไปดูตรวจสอบกันทุกขั้นตอนแล้วก็เรียกได้ว่าการทํางานของเจ้าหน้าที่จากกองสลากเนี่ยก็คือคใ,หให้ให้คุณผู้ชมทางบ้านที่หลายคนเนี่ยตอนนี้เขาบอกว่าลงทะเบียนที่โรงแรมทเวโลตัสไว้เสร็จจัดเรียบร้อยแล้วเพราะว่าเขาต้องลงทะเบียนก่อนที่จะเข้างานไม่ใช่ว่าค,คือเปิดโอกาสให้คุณเข้าได้ก็จริงแต่ไม่ใช่ว่าใครจะเดินไปเดินมาได้สลอดตรงนั้นครับ,รบผมก็สนใจก็ติดตามรับชมได้นะครับทีมงานพวกเรานี่ก็เป็นโอกาสดีเหมือนกันเพราะว่าไปถ่ายทอดสดได้เห็นสดๆจริงๆว่า กระบวนการชัดเจนโปร่งใสแค่ไหนวันที่1วันอาทิตย์นี้นะครับสัญจรมาออกสลากที่โรงแรมไทวโลตัสจังหวัดนครศรีธรรมราชหลายคนก็กําลังง่วนตีเป็นตัวเลขกันค่ะ <c oughs> ว่ามาที่นครศรีธรรมราชเนี่ยจะขึ้นเลขอะไรกันบ้างอันนี้ก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันแล้วกันนะช่วงนี้ก็สดชื่นไปก่อนหลังบ่าย,ายวันที่1นึ่สี่โมงเย็นไปแล้วก็ค่อยว่ากันนะคะสาหรับประเด็นข่าววันนี้มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านบ้า,บางคะพี่จิ๊กก็มีเรื่องของ โรฮิงญายังคงติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้มีข่าวไม่ค่อยสู้ดีนะเพราะว่ามีบางคนนั้นป่วยเป็น<ช>โรค<ห>มาเรียก็มีการรักษามีการ จำกัดพื้นที่บริเวณมเมื่อ,อยาให้เผยแพร่ขยายแพร่ระบาดต่อไปนะครับในพืนที่วัวไซต์ครับรวมถึงความคืบหน้าในการเรื่องของการเตรียมความพร้อมตั้งรับโดยเฉพาะแผนการบริหารจัดการพลังงานในอนาคตกันบ้างค่ะล่าสุดนะคะเรามีภารกิจของสํานักง,งานนโยบายและแผนพัฒนาพลังและแผนพลังงานค่ะคเขาก็เดินหน้าเปิดเวทีสัมมนาสร้างความรู้เกี่ยวกับแผนพัฒนากําลังผลิตไฟฟ้าของประเทศปี2015ด้วยครับมีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นที่ทางทุ่งสงทางนู้นนี่ครับ โดยโศูนย์บำรุงทางทางหลวงชนบทนาบอนก็จัดโครงการรักทางรักถิ่นนะครับนะส่วนใจทีเดียวเอาละครับไปเริ่มต้นที่ข่าวแรกกันวันนี้ครับโดยศารจังหวัดปากพนังออกหมายจับผู้ต้องหาคดีร่วมกันค้ามนุษย์กรณีลักลอบขนชาวโรฮิงญาเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับขณะเดียวกันก็เกิดการระบาดของโรคมาลาเรียภายในศูนย์ช่วยเหลือพบผู้ป่วยแล้ว5รายครับ ความคืบหน้ากรณีชาวโรฮิงญาที่พักพิงชั่วคราวภายในศูนย์ช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรมอำเภอหัวไท่99ราย <S <S ถูกเจ้าหน้าที่กำชับให้รักษาความสะอาดพื้นที่ที่พักพิงมากขึ้นนะครับโดยการเก็บกวาดขยะอย่างต่อเนื่องและห้ามก่อให้เกิดความสกปรกอย่างเด็ดขาดภายหลังจากการตรวจสอบพบว่าชาวโรฮิงญาเหล่านี้ป่วยด้ยวยโรคมาลาเรีย5รายแล้วนะครับ, <S <S รบซึ่งทั้งหมดก็ถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลหัวไท ส่วนผู้ที่ยังไม่มีอาการของโรคนั้นเจ้าที่สาธรารณสุขก็ได้ให้ยาต้านเชื้อทุกวันนะครับในส่วนความคืบหน้าของคดีล่าสุดนะคะพันตํารวจโทวุฒิวันสาวุฒิพนักงานสอบสวนสถานีตํารวจภูทรหัวไซก็ได้สรุปสํานวนขอหมายจับเพิ่มอีกหนึ่งรายในความผิดร่วมกันนําพาชาวต่างด้าวและร่วมกันค้ามนุษย์โดยล่าสุดนั้นสารจังหวัดปากพนังได้อนุมัติหมายจับกลุ่มแล้วโดยยังไม่เปิดเผยชื่อซึ่งหมายจับได้ถูกส่งไปยังชุดสืบสวนตารวจภูธรภาค8และสถานีตํารวจทองที่ย่าน จังหวัดพังงาและจังหวัดระนองโดยผู้ต้องหารายนี้เป็นผู้ที่ทําหน้าที่คอยขับรถดูเส้นทางการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตํารวจโดยขณะนี้มีผู้ต้องถูกจับกลุ่มในที่เกิดเหตุสรายถูกหมายจับกลุ่มในคดีนี้5รายถูกจับกลุ่มแล้ว2รายค่ะครับก,ก็คงมีความสุขมากขึ้นนะครับบางคนนั้นอาจจะสมัครใจที่จะ คลื่อนย้ายตัวเองออกไปหางานทำแต่ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าถูกบังคับมาเป็นการค้ามนุษย์ก็คือซื้อขายคนนี่แหละครับไปทำงานให้กันซื้อขายไม่พอเขายังต้องจ่ายค่าหัวให้กับนายหน้าประมาณครึ่งแสนเลยทีเดียวแล้วไปทำงานฟรีด้วย<ช>นะกว่าจะได้ตังค์คืนมานั่นคือหดหูเป็นมนุษย์เหมือนกันแต่ว่าไม่รู้จะอยู่ประเทศไหนเพราะใครๆกไ็ไม่รับนะฮะเป็นเรื่องใหญ่ที่สหภาพยาาุโรป รีบมาแก้ไขนะครับค่ะไปติดตามภารกิจเรื่องของการเตรียมแผนตั้งรับเรื่องของพลังงานกันบ้างนะคะล่าสุดค่ะทางด้านสํานักงานนโยบายและแผนพลังงานเดินหน้าเปิดเวทีสัมมนาสร้างความรู้เกี่ยวกับแผนพัฒนากําลังผลิตไฟฟ้าของประเทศปี2015ค่ะ ที่โรงแรมทเทวโลตัสนายสิริพัฒน์พัฒกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานเปิดการสรัมมนาเชิงวิชาการในหัวข้อมองทิศทางพลังงานไทยผ่านแผน p d p สู่คนเมืองคอนซึ่งสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสอนอพอกระทรวงพลังงานจัดขึ้นเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทิศทางพลังงานไทยตามแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้า,ฟาของประเทศปี58ถึงปี79หรือแผน p d p 2015รวมถึงนโยบายการส่งเสริมและสนับสนุนการ ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนโดยเปิดเวทีสัมมนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในพื้นที่หลักๆของประเทศที่มีศักยภาพด้านการผลิตไฟฟ้าโดยมีการกําหนดจัดสัมมนารวม5ครั้งครั้งนี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชถือเป็นครั้งที่4จากนี้จะจัดสัมมนาครั้งสุดท้ายที่จังหวัดชุมพรแล้วก็จะนําความคิดเห็นต่างๆที่ได้จากการสัมมนานะคะไปร่วมกําหนดทิศทางแผนพัฒนากําลังผลิตไฟฟ้าของประเทศค่ะครับทั้งนี้นายสุชาลีสุมามานรองผู้อำนวยการสํานักง,งานนโยบายและแผน พลังงานก็เปิดเผยว่าแผน PDP ฉนบับนี้ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการปรับกรอบเวลาของแผนให้สอดคล้คองกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติรวมทั้งมีการบูรณาการร่วมกับแผนอนุรักษ์พลังงานและแผนพัฒนาพลังงานทดแทนโดยได้ผลจกผลจากการเพิ่มประสิทธิภาพตามแผนอนุรักษ์พลังงาน20ปีส่งผลให้ความต้องการใช้ไฟฟ้าลดลงประมาณ89,672ล้านหน่วยในปี2579นะครับรวมทั้งการพัฒนาพลังงานทดแทนภายใต้เป้าหมาย ของแผนพัฒนาพลังงานทดแทน20ปีโดยเน้นการพัฒนาพลังงานทดแทนให้ได้เต็มศักยภาพที่มีแต่ละพื้นที่รวมทั้งส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงขยะชีวมวลและก๊าซชีวภาพรวมทั้งพลังงานทดแทนอื่นๆนะครับทั้งนี้แผน PDP 2015ได้กระจายความเสี่ยงลดการพึ่งพิงเชื้อเพลิงชนิดใดชนิดหนึ่งมากเกินไปนะครับเพราะว่าปัจจุบันการผลิตไฟฟ้าของไทย นั้นใช้ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงมากถึง67%ของเชื้อเพลิงที่ใช้ผลิตไฟฟ้าทั้งหมดโดยแผนได้ประมาณการสัดส่วนในการใช้เชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าไว้นะ่าสนใจมากก็คือคเมื่อสิ้นสุดแผนปีนี้ปี2579จะลดสัดส่วนการใช้เชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติเหลือประมาณ30-40%่านหินสะอาดมีสัดส่วน20-25% ซื้อไฟฟ้าพลังน้ําจากต่างประเทศ15-20เปพลังงานหมุนเวียน15-20และนิวเคลียร์อีก0-5ปเนะครับค่ะนอกจากนี้นะคะนายสุชาลีสุมามานยังกล่าวด้วยค่ะว่าปัจจุบันจังหวัดภาคใต้มีความต้องการใช้พลังงานไฟฟ้าถึง3,000เมกะวัตต์แล้วก็คาดว่าจะสูงถึง6,000เมกะวัตต์ในอีก20ปีข้างหน้าจึงมีความจําเป็นที่จะต้องจัดหาพลังงานไฟฟ้าสํารองเพราะพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตในพื้นที่มีไม่เพียงพอต้องนําไฟฟ้าจากจังหวัดราชบุรีมาใช้้นนพืนที่ นั่นเองค่ะครับเรื่องไฟฟ้าบ้านเราก็ยังเห็นเงียบๆอยู่ที่หัวใจแล้วก็ช่วงนี้เป็นข่าวที่กระบี่นะครับโรงไฟฟ้ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่เขารณรงค์ให้ประหยัดพลังงานปิดไฟบ้านละหนึ่งดวงถูกต้องค่ะตรงนี้ยังทํากันอยู่หรือเปล่าอันนี้มีประโยชน์นะทดสอบมาแล้วที่บ้านปกติค่าไฟเนี่ยแปดกว่าบาทรณรงค์ปิดไฟพอช่วงครบค่ำปุ๊บเวลาเข้าบ้านกันไฟหลังโรงรถหลังบ้านอะไรก็ปิดหมดทําสถิติได้ตอนนี้เหลือ 600บาทในเดือนน<ม>ี้ใช่ค่ะให้ติดนิสัยนะฮะลดลง200กว่าบาทนะใช่ได้ฝึกกติดคือแต่ละบ้านบางจะมีบางคนเหมือนผมในบ้านเหมือนกันตามปิดไฟตามตามแล้วก็บ่นไปด้วย <c oughs> <c oughs> ไม่รู้ได้บน่นไม่ได้ผนนลไม่ได้ตรวจดูแต่ว่าก็อ,อยากให้ทุกคนได้ฝึกนิสัยว่าประหยัดเพราะว่าเราคุ้นชินกับการใช้ไฟแบบแบบฟุ่มเฟือย <c oughs> ลองเพยดับสักหนึ่งนาทีห้านาทีก็จะขาดใจแล้วะ <c oughs> นะฮะมีวอยบายบ้างอะไรบ้างฝึกตีนิสัยเพื่อจะให้คนรุ่นหลังต่อไปได้มีเฟฟพาใช้กันนะครับ <c oughs> ไปที่ทุงสงบ้างครับมีกิจกรรมดีๆโดยอำเภทุ่งสงก็ขอให้ทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อสนองพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับนายถาวรวัดคงแก้วอำเภทุ่งสงเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรักทางรักถิน่นกิจกรรมถนนสวยงามถนนปลอดขยะ ที่หอประชุมโรงเรียนวัดวังหีบอำเภอทุ่งสงนะครับซึ่งจัดขึ้นโดยศูนย์บำร,รุงทางหลวงชนบทนาบอนสำนักง,งานทางหลวงชนบทจังหวัดนครศรีธรรมราชตามนโยบายของกรมทางหลวงชนบทที่มีแนวคิดบูรณาการทํางานร่วมกันระหว่างภาครัฐภาคประชาชนโดยให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมรับผิดชอบในการบําร,รุงรักษาเส้นทางที่ใช้สัญจร,รร่วมกับกรมทางหลวงชนบทโดยเฉพาะบาริเวณที่ผ่านชุมชนก็กระตุ้นให้เกิดความรักความห่วงแหนเส้นทางเพื่อให้เส้นทางนั้นปลอดภัยนะครับ กิจกรรมวันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครูนักเรียนกำนันผู้อยา่บ้านเข้าร่วมปลูกต้นไม้และกวาดเก็บขยะบริเวณหลายทางที่ทางหลวงชนบทสายนส2039 แยกทางหลวงหมายเลข41บ้านครองจังที่อำเภอทุ่งสงระยะทางทั้งหมดก็11กิโลเมตรครับในโอกาสเดียวกันนี้นะคะใน,นอ,อำเภอทุ่งสงก็ได้ขอความร่วมมือให้ทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้โดยเฉพาะการปลูกไม้3อย่างได้ประโยชน์4อย่างได้แก่การปลูกต้นไม้เศรษฐกิจต้นไม้ที่ผลกินได้ต้นไม้ใช้สอยประโยชน์คือขายไม้ได้ผลนํามากินได้ใช้สร้างบ้านได้และช่วยสร้างระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมที่ดีกลับคืนมาเป็นการปฏิบัติตามแนวพระราชดำริและหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเมื่อปลูก ต้นไม้แล้วขอให้ทุกคนใส่ใจดูแลให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตด้วยอ,อย่าสับเฉพาะเพราะว่าปลูกต้นไม้เป็นนะทุกคนปลูกเป็นหมดแล้วไม่หันไปดูบ้างถูกต,ต้องค่ะอันนี้มีประโยชน์ <c oughs> นะคะ <c oughs> อย่างเช่นที่พูดในเรื่องของหลักการทรงงานของนายหลวงผนวกกับเศรษฐกิจพอเพียงได้เลยค่ะพี่จีนอย่างเช่นช่วงนี้ยางพาราตกต่ํามากๆเราสามารถที่จะปลูกอะไรนะที่ผัดกับไข่เนี่ยผักเหลียงในแซมในสวนยางถูกต้อง ผักเหลียงเนี่ยปลูกแซมในสวนยางไม่ว่าต้นยางของคุณจะขนาดใหญ่แค่ไหนเป็นรม่รมร่มครึ้มเป็นร่มเงาขนาดไหนก็ตามแต่ว่าเจ้าผักเหลียงเนี่ยก็สามารถที่จะเติบโตได้อลองดูสร้างรายได้ไปขายที่ตลาดเปิดท้ายข้างบ้าน,นผักเหลียงนะครับที่บอกไว้ว่าปลูกต้นไม้ปลูกแล้วต้องดูแลด้วยนะผมเห็นหลายคนแล้วปลูกแล้วปลูกทิ้งปลูกขว้างคิดว่าอยู่บนดินเดี๋ยวมันก็งอกเองอก็ไม่ใช่กันนั้นเสมอไปนะครับไม่ใช่ว่าต้นไม้อยู่บนดินแล้วจะงอก ต้องดูแลต้องใส่น้ําต้องรดน้ําต้องกันบ้างบางต้นนี้ต้องประกบประงรเมเต็มที่ไวโตวขึ้นมานะครับเดี๋ยว,ช,วช่วงหน,หน้าครับมีกิจกรรมของสํานักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่5เข้าได้รับแถลงผลงานแล้วก็เตรียมความพร้อมที่จะรับมือกับไฟปา่าพรุควนเคร่ง มีข่าวทุกปีปีนี้ยังไม่ถึงช่วงความเสี่ยงนั้นแต่ว่าก็มีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วนะครับค่ะรวมถึงกิจกรรมของสำนักง,งานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จัดโครงการพัฒนาผู้นําอาสาพัฒนาชุมชนเนื่องในวาระครบรอบ46ปีด้วยนะคะคแล้วก็มีกิจกรรมเรื่องของกีฬาของเทศบาลค่ะทีมฟุตซอลเทศบาลน,นครนครศรีธรรมรา,าชคว้าแชมป์ในการแข่งขันเมืองการเกมโดยเฉือนชนะกรุงเทพ1ประตูต่อ0ด้วยเก่งมากนะครับตรงนี้พักสักครู่ก่อนครับ พี่นูติดเพสัชโอ้ยแต่พ่อติดเงินตื่ดผมติดช่างยนต์พี่นูติดพี่บันแต่แม่ติดกระเป๋าแฟบก็รอเชได้นูติดวิศวะแต่พ่อติดเงินชัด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 ก็รอเฉยได้จะสอบติดปวสหรือปริญญาตรีสาขาที่เป็นความต้องการของประเทศให้กู้เงินไปเรียนก่อนจบแล้วมีงานทำค่อยผ่อนใช้คืนคุณกองทุนก็รอ สนับสนุนรายการข่าวท้องถิ่นโดยโรงแรมทวิโลตสัสโรงแรมรู้คู่เมืองนครมานาครต้องนอนทวิโลตสัสโทร075323777โรงเรียนเสริมสวยก่อนทิพย์สีแยกหัวถนนวิชาย,ยอดฟิมือเยี่ยมมารยาทงามรับใช้สังคมบริหารงานโดยคุณประคองลิขิตการโทร075323641รอดแบนอินเทอร์เนต็ตเพิ่มเป็น10เมกราคาเท่าเดิม590บาท 075320003หรือ1530 ตามข่าวในช่วงที่2ค่ะมากันที่ภารกิจของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้างนะคะก็จัดโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนเนื่องในวาระครบรอบ46ปีเพื่อแสดงออกถึงพลังของความสามัคคีของอาสาพัฒนาชุมชนแล้วก็ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนด้วยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะที่วัดบุญนารอบค่ะนายสิริพัฒน์พัฒกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาผู้นําอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดนครศรีธรรมราชเนื่องในวาระครบรอบ4 6ปีเพื่อแสดงออกถึงพลังของความสามัคคีของอาสาพัฒนาชุมชนและผู้นําอาสาพัฒนาชุมชนของจังหวัดโดยมีอาสาสมัครพัฒนาชุมชนผู้นําอาสาพัฒนาชุมชนผู้นําชุมชนแล้วก็เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเข้าร่วมงานกว่า300คนค่ะครับโอกาสนี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ได้อ่านสารของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งขอให้อาสาสมัครพัฒนาชุมชนและผู้นําอาสาพัฒนาชุมชนร่วมกันเทิดทูนและทํารงไว้ซึ่งความมั่นคงและความยั่งยืนของสถาบันหลักของชาติะนะครับสร้างความปรองดองสมานฉันเสริมสร้างความรักความสามัคคีของคนในชาติแบ่งปันความสุขด้วยการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากแก้ไขปัญหาความยากจนในระดับครัวเรือนพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนตามหลักเสร็จ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและปลูกฝังค่านิยม12ประการแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับต่อจากนั้นท่านรองผู้ว่ารัชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้มอบเกียรติบัตรอาสาพัฒนาชุมชนและผู้นําอาสาพัฒนาชุมชนที่มีผลงานดีเด่นประจำปี2,557จาก23อําเภออาเภอละ2คนรวมทั้งหมด46คนนะครับบางคนนั้นทําหลายหน้าที่นะครับหลายหมวกหลายใบคืออาสาชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ ให้ทําอะไรก็ทําทําได้หมดทําได้มาที่เรื่องนี้สําคัญมากนะครับพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่ป่าพุกวลเขวงพื้นที่เชียนใหญ่ชะอวดแถวนั้นต้องฟังให้ดีมีสายด่วนให้จดด้วยนะครับโดยสํานักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่5เตรียมการ13แนวทางป้องกันไฟไหม้ป่าพุกวลครวงนะครับพร้อมเปิดสายด่วน1362 1362บริการ24ชั่วโมงครับค่ะ ที่สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่5ถนนราชดำเนินตาบลในเมืองอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนายจีรศักดิ์ชูความดีผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่5นครศรีธรรมราชพร้อมด้วยหัวนาส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่6จังหวัดภาคใต้ตอนบนประกอบด้วยกระบี่พังงาภูเก็ตตรังสตูและนครศรีธรรมราชได้ร่วมกันแถลงข่าวถึงแนวทางการปฏิบัติการป้องกันไฟป่าและไฟไหม้ป่าพรุ่งคนเคร่งว่าสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่5 ซึ่งเป็นองค์กรที่มีภารกิจในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและความหลากหลายทางชีวภาพโดยเฉพาะภารกิจที่สําคัญในการป้องกันไยแล้งและไฟป่าโดยเฉพาะป่าพุ่มควนเร่งซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพพระราสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นห่วงสถานการณ์ไฟไหม้ป่าพุ่มควนเร่งที่มีแนวโน้มทวีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นทุกปีนั้นนะครับ ทางหน่วยงานก็ได้เฝ้าติดตามสถานการณ์และตรวจวัดระดับน้ําในพื้นที่ป่าพุกวนเครงอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับก็มีการติดตั้งเครื่องมือตรวจวัดปริมาณน้ําฝนจาก3พื้นที่และติดตั้งเครื่องมือวัดระดับน้ําในพื้นที่ป่าพุกวนเครงรวมทั้งหมด56จุดนะครับ <ทะ S 1> ก็พบว่าปริมาณน้ําล่าสุดนะครับเมื่อวันที่22มกราคมที่ผ่านมา ระดับน้ำอยู่เหนือผิวผุลดลงวันละ2เซนติเมตรซึ่งแสดงให้เห็นว่า กำลังเข้าสู่ความเสี่ยงต่อสถานการณ์ไฟไหม้ป่าพุประมาณเดือนมีนาคม2558นี้เป็นต้นไปนะครับทั้งนี้นะคะเพื่อเตรียมความพร้อมในการป้องกันและรับมือไฟไหม้ป่าพุ่วนเคร่งจึงได้เตรียมการไว้13แนวทางก็ประกอบด้วยการประสานความร่วมมือกับกลุ่มชลประทานเพื่อควบคุมระดับน้ําในพื้นที่พุ่วนเคร่งโดยการเปิดปิดประตูระบายน้ําขนาดใหญ่และการจะทําฝายชั่วคราวในลําน้ําขนาดใหญ่เร่งดําเนินการซ่อมแซมทํานบน้ําชั่วคราวในลําคลองสาขาต่างๆเพื่อชะลอการไหลของน้ํา ประสานกรมฝนหลวงเพื่อจัดทําฝนหลวงตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงกันยายนประสานกองทัพภาคที่ 4, สํานักงานอนุรักษ์การบินกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อสนับสนุนภารกิจในการลาดระเวนเฝ้าระวังป้องกันการบุกรุกพื้นที่และป้องกันไฟป่าร่วมกับเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะคะจัดทําจัดตั้งกองอํานวยการควบคุมไฟป่าขุดแพร่และจัดทําแนวเขตในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเบาล้อเพื่อป้องกันการบุกรุกและป้องกันไฟป่าโดยดําเนินการไปแล้ว 60กิโลเมตรระยะทางทั้งหมดประมาณ200กิโลเมตรนะคะจัดตั้งเครือข่ายแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจำนวน64เครือข่ายดำเนินการตามยุทธศาสตร์มาตร,ราการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกำหนดจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าติดตามสถานการณ์ฮอสปอร์ต หากพบจะมีการจัดเจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบทันทีและจะตั้งจุดรับแจ้งเหตุพร้อมเจ้าหน้าที่กรณีที่มีการบุกรุกพื้นที่ป่าแล้วก็ลักลอบจุดไฟเผาป่าตลอด24ชั่วโมงด้วยผ่านทางหมายเลขสายด่วนนะคะ1 3 6 2โดยเชื่อว่ามาตรการดังกล่าวจะช่วยลดปัญหาไฟไหม้ป่ารุกรนเกรงได้ในระดับที่น่าพอใจค่ะครับได้ฝังข้อมูลแล้วว่าลดวันละประมาณ2เซนเมตรพอสมควรเหมือนกันนะครับพอสมควรประมาณเนี้ย ข,ข้อนิ้ว2เซนเมตรเนี่ยก็เยอะพอสมควรถ้าระบบชนประทานกักเก็บน้ําไว้บ้างก็จะช่วยเหมือน13 13ประการน,นี้น่าสนใจแล้วก็จดสายด่วนไว้นะครับใช่ค่ะ1362นะคะพบเหตุเกี่ยวกับเรื่องของไฟไหม้ป่าพุก็รีบแจ้งเข้ามาได้อืครับ เอาละค่ะไปอีกหนึ่งภารกิจเรื่องของการแข่งขันกีฬากันบ้างนะคะทีมฟุตซอลเทศบาลนครนครศรีธรรมราชคว้าแชมป์ในการแข่งขันเมืองการเกมโดยเฉือนชนะทีมกรุงเทพ1ประตูต่อ0ูนย์ค่ะ ที่โรงเรียนเทศบาลวัดเสมาเมืองนายโสพลเกียรติเสรีกุลนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนได้เป็นประธานมอบเหรียญรางวัลแล้วก็มอบเกียรติบัตรให้แก่นักกีฬาฟุตซอลรุ่นอายุ12ปีชายของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชซึ่งเฉือนชนะทีมกรุงเทพ1ประตูต่ตอศูนย์ในการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศครั้งที่32ระหว่างวันที่14-23มกราคมที่ผ่านมาที่จังหวัดกาญจนบุรีหรือเมืองการเกมค่ะครับโดยทีมฟุตซอลชุดนี้เป็น รวมตัวของนักเตะดาวเด่นของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับประกอบด้วยผู้เล่นจากโรงเรียนเทศบ,บ,บาลวัดศสมาเมือง6คนโรงเรียนเทศบาลวัดมเหยง3คนโรงเรียนเทศบ,บาลวัดศรีทวี2คนและโรงเรียนเทศบาลวัดท่าโพ1คนนะครับซึ่งมีนายประสิทธิ์เมฆารักษ์เป็นหัวหน้าทีมผู้ฝึกสอนนอกจากนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบ,บาลวัดศสมาเมืองก็ยังมอบโล่และเกียรติบัตรรางวัล1 0 0 0 0ครูดีให้กับนายประสิทธิ์เมฆารักษ์ซึ่งเป็น1ใน1 7ครูดีของ โรงเรียนเทศบาลวัดเสมาเมืองที่ได้รับรางวัลดังกล่าวแต่ว่าวันนั้นท่านไม่อยู่นะครับเพราะว่าได้นาทีมไปร่วมแข่งขันกีฬาที่เมืองการเกมส์ด้วยนะครับก็ไม่สามารถเข้ารับในช่วงพิธีการได้ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับทั้งครูแล้วก็เด็กเก่งนะครับทั้งวิชาการแล้วก็นี่จะเป็นการปูทางความฝันของน้องๆผู้ชายนะครับก็ติดบ,บอลกันไปตามภาษาและไปรับรางวัลน,นี้ถือว่าเก่งนะฮะชนะ นักเติมเมืองหลวงได้ไม่แน่นะต่อไปอายุอานามเขาเยอะขึ้นเนี่ยจะลงในระดับทีมชาติ<ห>สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเราด้วยนะค,ะครับผมเอาละครับวันนี้เห็นบน่บนๆว่าราคายางไม่ค่อยดีค่ะเท่าไหร่กันไปไปดูกัน<ร>นะรครับรอคอยมานานละสำนักง,งานตลาดกลางยางพารานครศรีธรรมราชแจ้งการซื้อขายยางวันนี้นะครับวันพฤหัสบดีที่29มกราคม2558ครับ โดยยางแผ่นดิบกิโลกรัมละ58บาท55สตางครับยางแผ่นดิบคุณภาพ 3- เอร์เซกิโลกรัมละ4 6บาท9กสตางราคาท้องถิ่นวันนี้อยู่ที่47บาท40สตางค์ครับยางแผ่นรมควันชั้น1-3อยู่ที่63บาท15สตางยางแผ่นรมควันชั้น4กิโลกรัมละ4 8บาท55สตาง ยางแผ่นรมควันชั้น5กิโลกรัมละ47บาท5สตางคยางฟองกิโลกรัมละ45บาท55สางและอย่างคัตติง้งกิโลกรัมละ4 3่บาท6สตางค์ถ้าถ้าเป็นราคาบ้านเราดูที่ราคาท้องถิ่นถูกถูกต้องในห,ใหมครงบใม่ค่คบก็วันนี้อยู่ที่47บาท40าทตางค์อย่างที่บอกไปนะครับ รวมปริมาณยางที่เข้าตลาดกลางยางพารานครวันนี้อยู่ที่651,000กิโลกรัมครับค่ะอัลาคารช่วงนี้ติดตามลักษณะอากาศประจำวันพฤหัสบดีที่29มกราคมค่ะภาพรวมบ้านเราภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีเมฆบ,บางส่วนและมีฝนบางแห่งร้อยละ10ของพื้นที่นะคะในส่วนของจังหวัดน,นครศรีธรรมราชค่ะอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีฝนฟ้าขนองบางแห่งหรือประมาณ10%ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูง1เมตรนะคะแล้วก็อุณหภูมินั้นก็จะอยู่ระหว่าง2 0 เองศา21องศาแต่จะไม่เกิน31องศาเซลเซียสค่ะต่อที่ข่าวบริการวันนี้นะครับโดยสำนักนายกรัฐมนตรีขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการสร้างความรองดองสมาน,นฉันการปฏิรูปประเทศการปฏิรูประบบราชก,การและการป้องกันปราบปรามการทุจริตนะครับโดยให้แสดงความคิดเห็นผ่านการรับเรื่องร้องทุกข์หมายเลข14ตัวนะครับ1111ใน3ช่องทางก็ประกอบด้วย ท่านโทรศัพท์ไปได้ที่สายด่วนของรัฐบาลนะครับไปที่หมายเลข1111 11แล้วกด2ซึ่งให้บริการ24ชั่วโมงไม่เว้นวันหยุดราชการเข้าไปที่อินเทอร์เน็ตก็ได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.1111.go.th แล้วก็ส่งจดหมายไปได้ไม่ต้องติดแสแตปมนะครับที่ตู้ปอนอ1111 11ครับค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราชขอเชิญชวนผู้สนใจสั่งจองเข็มที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวโอกาสเฉลิมพระชนมายุครบ5้ารอบวันที่2เมษายน2 5 5 8เพื่อนำเงินรายได้สมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาโดยสามารถสั่งจองได้ที่กองกลางสำนักงานประลัดสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักงานจังหวัดทุกจังหวัดและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศหรือสอบถามผ่านทางหมายเลข0 2 2 8 2 1 0 0 7และ0-2 2, 2 8 2 2อ3แปค่ะครับข่าวดีของน้องๆในจังหวัดนครและพื้นที่ใกล้เคียงถ้าสนใจจะเรียนที่เกี่ยวข้องกับการกีฬาในครับโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งตั้งอยู่ที่ทุ่งสงนะครับก็มีความประสงค์รับสมัครนักเรียนเพื่อสอบคัดเลือกเข้าเรียนปีการศึกษา25587ชนิดกีฬารับสมัครตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่1 4กุมภาพันธ์นี้นะครับสอบถามที่07530-20-31ครับค่ะ องค์การสวนพฤกษศาสตร์กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมีการดำเนินงานด้านการจัดการสวนพฤกษศาสากลขอเชิญชวนนักถ่ายภาพนักเรียนนักศึกษาและประชาชนผู้สนใจร่วมส่งภาพเข้าประกวดตั้งแต่วันที่1กุมภาพันธ์ถึง30มีนาคมนี้หรือสอบถามรายละเอียดผ่านทางหมายเลข05384,1234ค่ะครับและข่าวสุดท้ายวันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ขอเชิญพี่น้องประชาชนผู้สนใจเข้ารับชมการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลสัญจรงวดวันที่1กุมภาพันธ์นี้ที่ห้องบงกฎรัฐโรงแรมทมิโลตัสจังหวัดนครศรีธรรมราชหรือว่าจะรับชมการถ่ายทอดสดทางเอ็นีทีนครเราได้เราถ่ายทอดสดให้ทั่วประเทศนะครับตั้งแต่15นาฬิกาถึง16นาฬิกาครับค่ะต้องลุ้นกันนะคะวัน อาทิตย์นี้แต่ว่าทำมาหากินสุจริตเป็นอาชีพที่ดีที่สุดแต่ว่าลุ้นๆได้พอประมาณมดูเงินในกระเป๋าด้วยว่าเราต้องแบ่งไปใช้อะไรบ้างครับผมะะจะไ,ไม่ต้องนั่ง้นานิิวคิ้วกังวลเหมือนพวกเรา <c oughs> ไม่ใช่ <c oughs> โทษเวรโดนกรรมโทษเคราะห์อะไอว่านไปทำมาหากินดีที่สุดนะครับขอบคุณผู้ชมทงหมดนะครับที่ติดตามข่าววันนี้นะครับพวกเราและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ